อ้าวมากินกาแฟสดกันหน่อยค่ะวันนี้ตาต้าแสงสว่าง คาปูชิโน่คาปูชิโน่อ๋อกินเอสเปรสโซ่ ไปถอยมา <laughs> คาปูชิโน่คาปูชิโน่ แล้ววันนี้เราจะกินน้ำที่แพงที่สุดในโลก วันนี้เราจะกินตาตะมาหยิบน้ำที่แพงที่สุดในโลกมา น้ำเปล่าที่แพงที่สุดในโลกแล้วก็น้ำอะไรเอ่ย อภินันทนาการจาก
น้ำ
แบงค์สีเขียวๆนะคะ ไป ไปไปไป ที่ ตึงตึงตึงกาแฟสด วันนี้ไม่ต้องนอนนอนนับคิวตัวเอง และแล้วเราก็มาเจอน้ำที่แพงที่สุดในโลก ทำตัวไฮโซหน่อยนะคะวันนี้อยู่พระนคร แดดแจ๋เลยข้างนอก แดดมากมาย กินขนม เป็นไงคะตาต้า
อร่อยค่ะ
<laughs> ขนตาพรึบพรึบ <laughs> ไปกดไอ้นั่นให้นั่นนะ
คาปู
เออไม่อะ เอสเปรสโซ่ก็ได้เออ ตึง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  ขอบคุณทุก การติดตามนะคะ ได้220แล้วค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม วันนี้กินขนมน้ำกันเด้อค่ะเด้อ อันนี้ น้ำ กาแฟ กินขนมด้วยกัน ขนมแซ่บๆ มาแล้วมาแล้วอะไรนะ
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ แกะให้ทีมือเดียวไม่มีขาตั้งกล้อง กินน้ำที่แปลงที่จุด <laughs> โซ่นาฬิกาแม่หน่อยเนี่ย
ใส่แล้วนะ
อยู่เฉยๆนะ
ใส่แล้วนะ เดี๋ยวสวัสดี
แกะขนมให้หน่อย จิตจิตจิตค่ะ โอ้ ปุ๊บ ต้องเติมน้ำตาลนิดหนึ่งแต่
ขมมันบ่
ขมดี ไปได้เลย อีกนิดหนึ่งมั้ง หมดเลิศไอ้
มันหวานเด้
ยันมดขึ้นตาอยู่ดอก
ซิมก่อน
ว้าวว้าวว้าว
เขาให้แกะ
เจ้มจนเลย เปิดเลย โอ้ก็ กินขนมเพิ่มเบาหวานนะ ไม่ใหญ่น้อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอาจารย์ YouTube โฆษณาเข้าแล้ว รายได้เดือนแรก จะไป ทำบุญที่พระธาตุอิงหังนะคะ ที่ไหนนะสวรรณเขต ตรงที่เราเปิด YouTube
เดี๋ยวแป๊บ
ฮะ